โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Rogue Agent นะ คือเกมนี้เขาเรียกว่าไงอ่ะ เปิด เปิดไปแล้วหลายทีนะ อันนี้น่าจะเป็น Open Beta แล้วผมเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะ รออยู่นะผม Getting data connect to lobby มาถึงเพลงเลย หน้าตาตัว interface นะผมก็ชิลๆนะ โอเคก็จะมีเลเวลบอกนะ แล้วมีหน้าอะไรบ้างอะ matchbox ก็มีให้ดูวิดีโอนะ หรือปลดล็อกด้วยเหรียญก็ได้ อ่าเรามาดูที่ main menu ก่อนนะ main ไม่มีอะไร main ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ agent ล่ะ มีเอดนะผมเอสโอเมนโอเมนแต่คือล็อกแล้วเขาไม่ให้เห็นตัวเลยนะ Viper นะ มีหลายตัวจัดนะ ต้องรีบกด พอโชว์แล้วมันจะเบลอพอดีครับผมเบลอทันทีกังฟูมาก บิกินี่มาเลย นินจานะ Winter Fighter นะ Inferno เอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 Inferno <laughs> นี่มันตัวไทยนะ เดี๋ยวขอดูข้างหลังไหมโอ้มวยไทยจ๋าเลยเนี่ยไรเดอร์นะ โอเค ไบรท์อืมตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย หลังๆนี่ตัวเริ่ม Legendary แล้วต้อง ต้องเติมแล้วเนี่ย เอาเห็นหน้าหน่อย โอเค เห็นหน้ากระต่าย โอเคผมมีตัวประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ loadout อะ loadout ก็มี มีปืนหลายแบบให้เลือกนะ ดูปืนกัน ปืนเยอะอยู่นะ ใช้ได้แหละ แล้วก็มีหลาย skin ด้วยนะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ เฟมัส เฟมัส skin เยอะมาก เวกเตอร์นะผม เอ ยู จี อ่ะ เอ ยู จี ก็มีหลาย skin เช่นเคยนะผม ก็ sniper นะ เอ ดับเบิลยู เอ ดับ นั่นเองใช่ไหมมันอันเดียวกันหรือเปล่า เอส ดี เอส นะผม เอส ดี เอส ปืนอะไรเนี่ย แล้วมีสถิติปืนด้วยนะ เอ็ม พี เอ็ม พี ไนน์ นะ เอ็ม พี เก้า นะ เอ็ม สองร้อย นะ เอ็ม สองร้อย มี เอ็ม ร้อย ไหมเนี่ย สกานะผม มีหลาย skin เหลือเกิน shotgun นะ S S bar เหรอ S พาดเหรอ เอ็ม สิบหก นะปืนนี้ต้อง ต้องใช้แน่นอน เอ็ม สี่ โอเคโอ้เยอะมาก แล้วก็ เอ เค นะผม เอ เค สี่สิบเจ็ด แล้วก็มีปืนพกนะ เอ็ม ไนน์ Glock Revolver นะผมโหลูกโม่ Desert Eagle โอเค มีแค่นี้นะ แล้วก็โซเชียลล่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีเพื่อน โตล่ะ ไม่มีอะไรนะผม เครดิตล่ะ เครดิตก็มีประมาณนี้นะ ตั้งแต่ราคา สามสิบเอ็ด บาทถึง สามพันหนึ่งร้อย บาทนะ setting ล่ะ setting โอเค ผมปรับเป็น very high นะ เฮ้ย high สิ นี่ texture very high นะ แล้วก็ปรับเบอร์ ปรับ เอานี้ออกดีกว่า gyro gyro ผมใช้ไม่ถนัดแหละ gyro ปิดไปก่อน โอเค นี่ นี่ joystick นะครับผม เลือกแบบได้ แล้วก็ account โอเค เดี๋ยวเราลองมา play กันเลยว่าเป็นยังไงอะ ก็จะมีโหมดให้เลือกสามแบบนะ แล้วมีเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ นี่ friend match นี้ยังไม่มานะ แล้วก็ practice mode ก็ยังไม่มาครับผม มีตั้งแต่ เจ็ด นาทีถึง แปด นาทีนะ มียึดธงนะ เราเล่นแบบ free for all แล้วกัน เดี๋ยว team deathmatch อ่ะ team deathmatch ไป โอเคครับผม มาแล้ว โอเค ซ้ายขวานะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะ กระโดดนะ อันนี้ อันนี้พุ่งนะ โอเค โอ้ยใจเย็นใจเย็น ถ้าเติมกระสุนก็กด กดตรงไอคอนของปืนเลยนะ อันนี้มีปีนกำแพงปะโอ้ยมีปีนด้วย เหมือนกิงคองแหละ แต่รู้สึกผมจะปรับไวไปนะ ปรับ เฮ้ยเฮ้ยเอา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  เอาเฮ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไปแล้วแล้วมันอยู่ๆมันปีนเฉยอะ ปีนเสยเลย ปีนเสย ปีนเสย ไหนอะเนี่ยเนี่ยเล่นก่อน อุ้ยเขาลบเป็นนินจาเลยอะ ผมสไลด์ใต้ดินก่อน เล่นมุมเล่นมุม เฮ้ยคนนี้คนนี้เขาตีลังกามา โอ้ยไม่โดนเลยอะช่วยเพื่อนยิงอุ้ยระเบิด ระเบิดไหมระเบิดโอเคปาไปเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้า อุ้ยลมไม้ซ้ายขวาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกม อุ้ยกิ้ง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  โอ้ยเยอะมาเยอะโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ดูผมเล่นแบบเหมือนแจกอ่ะอันนี้เล่นเหมือนเหมือนแจกไก่อ่ะแล้วนะ เอ๊ะอันนี้อะไรแอบอ่ะเราเฮ้ยอ๋อ เอ้ากระโดดดิ ไปครับผมไปกระโดดไป สไลด์ไปเรื่อยๆนะหรือกิ้งไปก็ได้นะ เล็งเล็งก่อน แต่ส่วนใหญ่เล็งเล็งจะไม่โดนนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาออกก่อนเอาออกก่อน เราต้องบูต้องบู โอ้เยอะเยอะเอาติดติดกำแพงอีก โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่คือเขาเดี๋ยววิชากระบวนท่าอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาระเบิดระเบิด โอ้โห มีระเบิดด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อน โหดมาก แต่ละคนนี่คือแบบสุดติ่งเดี๋ยวก่อนสุดติ่งซ้ายขวา ยังไงอ่ะ หมุนเฮ้ยระเบิด โอ้ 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 อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย โหมั่วไปหมดเลยตอนนั้นผมอะสเต็ปมั่ว ต้องตามอะผมต้องตามล่าคนนี้ให้ได้อะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> กระโดด นี่ปะนี่เลย นี่นี่นี่ปีนเป็นลิงเลยเฮ้ยมามาคนนั้นมา ทำไมเขาแม่นจังอ่ะดูดินนจู้อ่ะนกนกจู้อ่ะนกเอ็นจู้อ่ะทำอะไรไม่ได้เลยผมเนี่ย เหมือนว่าเป็นไก่ให้เขายิงอ่ะตอนเนี้ย โอ้ยงงมากงงลายตาตอนนี้ อืมท่อท่อ โอ้ยสับเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหขอสักคนเถอะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหยังไงอะหมุนได้ไหมเนี่ย ปีนปีนไปครับผมเพื่อนปีน ตรงนี้น่าจะปีนได้นะพวกที่มันเป็นเหมือนบันไดอะ แล้วก็ปีน ก็แอบตรงนี้นะ นี่นี่ตรงนี้แอบ เฮ้ยเฮ้ยมีคนปีนมาปะ ยังไงอะอ๋อเฮ้ยข้างหลังข้างหลังใช่ปะ โอ้ยโดนโดนจนใด โดนจนใด โอเค ยังไงอ่ะคนนี้ยังไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยต้องต้องขึ้นไปหาต้องขึ้นไปหา ใกล้ตายแล้วแต่ยังขึ้นไปหาอีกอ่ะคิดดู คิดดู เฮ้ย โอ้โหคนนี้เขาอยู่ข้างบนว่ะ โอ้ขึ้นมาเสยขึ้นมาเสย ขึ้นมาเสยไปหนึ่งทีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยโดนโดนเสยโดนเสยไปหนึ่งที เอาว่ะ เอาว่ะ ตอนนี้ผมคุมโซนก่อนตรงนี้ คุมโซนนี่คือแบบวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะ วิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตอ่ะอุ้ยมามาเสียงมาทางฟ้าฝั่งซ้าย <laughs> ฝั่งซ้าย ใช่ปะไม่ใช่พวกเราบัดโธ เฮ้ยยังไงอ่ะ เฮ้ยคนนี้คนนี้ คนนี้ โอ้มาสองอ่ะผมน่าจะดักเขาก่อนอ่ะ ทำไปได้ โอ้ศูนย์สามผมยังฆ่าคนนี้ไม่ได้เลยคนนี้ฆ่าผมไปตั้งสามที ปะโท ยังไงอ่ะ ต้องขึ้นไปอย่างนั้นเนี่ย ขึ้นไปปาถึงปะ โอ้ยโอ้ยโดนจากข้างหลัง <laughs> เมื่อกี้คือกำลังแบบพยายามแบบปาระเบิดไปเลยอ่ะ โอ้นี่มายังไงอ่ะ โอ้ยโอ้โอ้โหย โอ้โหขอขอ double kill headshot อีก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยในท่อในท่อใจเย็น เอาเอามาเอามาอุ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดใครก็ไม่รู้เฮ้ยระเบิดมัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยนี่อันนี้คนนี้เอาอ่ะคนนี้เขาเอาอ่ะ โอ้ยเก่งมากอ่ะคือ คือ step เขาได้ดูแบบเดินแบบเดินเอียงแล้วยิงอ่ะ <laughs> ดูดิ <laughs> ทำไงอ่ะ ทำไง ทำไง เนี่ยทำไมผม ผมต้องยังไงอ่ะผมต้องยิงยังไงอ่ะงงมาก คือแบบผมต้อง เนี่ยผมเหมือนเวลาเนี่ยอยากยิงอย่างเงี้ยเขายิงยังไงอ่ะเขายิงยังไง อะไร <laughs> มา โหยเยอะเยอะ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเขายิงยังไงอ่ะ งงมาก งงมากครับงงมากครับ อุ้ยติดติด โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น สี่สิบสี่สิบวิครับสี่สิบเก้าเฮ้ยสามสิบเก้า เฮ้ยเอาเอาใจเย็นใจเย็น โอ้โหสาดสาดไปหนึ่งที เกือบตายอ่ะ ยี่สิบแปดวิยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกแล้วโอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โดนไหมอุ้ยโดนนิดเดียวอ่ะ โดนนิดเดียวจริง เดินเดินเดินก่อนสิบวิแล้วแปดเจ็ด หก เนี่ยเนี่ยโอ้ยโดนโดนโดน headshot พอดี ศูนย์โอเคครับผม victory อ่ะคือ victory เฉย <laughs> อ๋อนี้ไม่เอาครับผมต้องดูโฆษณานะ no thanks ไปเลย นี่ประสบการณ์นะผม คิวสิบตายเก้า <laughs> ชนะหนึ่งครับผมได้ อี เอ็กซ์ พี มาโอ้โห โหได้ที่สองของทีมนะตัวเกมมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบเกมแนวยิงแบบฆ่าเวลาแบบมันๆไวๆก็ ลองไปโหลดมาเล่นมาดูกันได้นะผม Rogue Agent นะ แล้วคลิปหน้าจะพบกับผมเกมอะไรก็มาติดตามรับชมแบบงงๆแล้วครับผมวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย